สายพานหม้อไฟไทยจีนแต้จิ๋วซุปร้านเราสามารถเลือกเยอะได้ถึง 12 ซุปเลยนะคะบนสายพานเนี่ยจะมีให้คุณลูกค้าเลือกมากถึง 70 ชนิดเลยนะคะ ส่วนใหญ่อะทางร้านเราจะเน้นไปทางซีฟู้ด signature ของร้านจะมี 3 ซุปค่ะ ลองสั่งดูค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง แล้วก็จะได้เหมือนเป็นรสชาติใหม่ที่ไม่เคยเจอในร้านสายพานที่ไหนมาก่อน จี๊บค่ะ เป็นเจ้าของร้านตั้งใจจุ่มสาขาถนนบรรทัดทองนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือทำเป็นร้านอาหารไทยซีฟู้ดค่ะ ก็คือทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่ แต่ว่าอันนี้คือแตกออกมาทำเป็นตัวสายพานหม้อไฟไทยจีนแต้จิ๋ว ด้วยตัวเองว่าเป็นคนแต้จิ๋วอยู่แล้วอะค่ะ แล้วคือบางครั้งรู้สึกว่าหม่าล่าสายพานอื่นๆอะรู้สึกว่าเผ็ดหรือร้อนชาจนเกินไป เราก็จะ drop พวกนั้นลงมา เพราะฉะนั้นคือมันจะได้ลดความเบาๆ ไม่หนักมากจนเกินไป คือซุปสามารถซดได้ signature ของร้านจะมี 3 ซุปค่ะ คือซุปแรกจะชื่อซุปเดือดมหาปลัย เพราะว่าเราใช้พริก Carolina Reaper แล้วก็บุตรโจโลเกีย ที่เป็นพริกปีศาจอะค่ะ ก็ค่อนข้างเผ็ด แล้วก็พอดีว่าเราเป็นไทยจีนอะนะคะ ซุปที่ 2 ของเราก็เลยจะชื่อซุปว่าซุปประสานพลังสองยุทธจักร ก็คือเกิดจากการเอาหม่าล่ามาผสมกับต้มยำ จะได้ความต้มยำแต่กลิ่นจะได้หม่าล่า ส่วนซุปที่ 3 ของเราจะชื่อว่าซุปสุดลึกล้ำเนี่ยค่ะ เป็นสูตรของอาม่าค่ะ เป็นตุ๋นยาจีน ซุปร้านเราสามารถเลือกเยอะได้ถึง 12 ซุปเลยนะคะ ก็จะมีซุปหม่าล่า ซุปกระดูกหมูชีชีแปะแปะ ซุปต้มยำสถานโลกา ซุปโป๊แตกสถานนภา ซุปโอสถสวรรค์ ซุปทองคำดำ ซุปสุกี้สถานพิภพ ซุปกังป่วยก็มีค่ะ เป็นซุปอัญมณีแห่งท้องทะเล แล้วสุดท้ายก็คือซุปใสตั้งใจต้มค่ะ บนสายพานเนี่ยจะมีให้คุณลูกค้าเลือกมากถึง 70 ชนิดเลยนะคะ ส่วนใหญ่อะทางร้านเราจะเน้นไปทางซีฟู้ด ตัวหอยเชลล์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเอามาจากชุมพร ส่วนกั้งอ่ะมีการนึ่งให้สุกก่อน ก็คือเหมือนคุณลูกค้าแค่แกว่งน้ำประมาณ 30 วิ 40 วิก็ทานได้เลยค่ะ ส่วนปลากระพงนะคะ ก็คือจับใหม่ทุกวัน ก็คือรับมาจากนครศรี ส่วนกุ้งขาวนะคะ ก็คือมั่นใจมากว่าตัวใหญ่มากค่ะ เพราะว่าใช้ไซส์ประมาณ 20 ตัวโล ก็ทางร้านก็จะมีตัวหอยเป๋าฮื้อที่นำเข้ามาจากประเทศจีน หมูก็จะมีลงไว้ 7-8 ชนิด ก็จะมีหมูสันคอ หมูสันนอก หมู 3 ชั้น หมูชีส หมูไข่กุ้งอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อก็จะมีเนื้อสันคอ เนื้อริบอาย เนื้อใบพาย แล้วก็ผักเราก็คือแบบหลากหลายชนิด คือกลุ่มลูกค้าของที่เนี่ยจะมีตั้งแต่วัยทำงานจนถึงอากงอาม่าเลยค่ะ แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ทางร้านเราจะมีน้ำจิ้มให้เลือกทั้งหมดถึง 7 ชนิด แล้วก็จะมีซอสงาสไตล์ปักกิ่ง แล้วก็จะมีน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ สตาร์ทตั้งแต่ 5 บาทค่ะ จนถึง 60 บาท 60 บาทนี่คือแพงสุด น้ำซุปจะ 1 ช่อง 49 ค่ะ 2 ช่อง 59 แต่ถ้าคุณลูกค้ามาเป็นครอบครัวเลย 4 คนขึ้นไป ก็จะแนะนำ3 ช่องเป็น 119 บาท ส่วนน้ำจิ้มก็คือ refill ตักไม่อั้น 29 บาท เติมได้เรื่อยๆ ร้านตั้งอยู่ที่ริมถนนบรรทัดทองระหว่างแยกจุฬา 14 กับ 16 ค่ะ ร้านหยุดทุกวันที่ 15 16 ของทุกเดือนค่ะ แล้วก็ร้านเปิดช่วงเวลา 4 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ ก็ถ้าคุณลูกค้าผ่านมาแถวบรรทัดทองก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ลองมาทานสายพานหม้อไฟไทยจีนค่ะ ขอบคุณค่ะ